สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามีซิงค์ตัวใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะคือซิงค์ที่เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาแปดใบเทามีทอนแน่นอนค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเด็ดตัวดังใน TikTok นะคะ ก็คือว่ามันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่าน้ำตกนะคะ เหมือนกับอีกหนึ่งตัวแต่ตัวนี้ฟังก์ชันคือครบมากครบกว่าเดิมเยอะมากๆนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะที่ทุกคนจะเห็น ตัวนี้สามารถบอกอุณหภูมิน้ำได้นะคะสองปุ่มนี้จะเป็นเป็นฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็คือถ้าเราจะเปิดก๊อกเราก็กดตัวนี้ แล้วก็ปิด ถ้าสมมติเราจะใช้ฟังก์ชันน้ำตกตรงนี้นะคะ ทุกคนตรงนี้นะที่ทุกคนเห็นนะ แล้วก็กดตัวนี้ แล้วน้ำตกก็จะออกมานะคะ แล้วเราก็ปิด ส่วนตัวนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นอีกก๊อกหนึ่งก๊อกเล็กๆ ก็คือก๊อกน้ำกรองนะคะ ตัวนี้สามารถติดตั้งเป็นน้ำกรองได้เลย ตัวนี้มีไปให้เลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดปิดน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ นี่มีเสียงน่ารักน่ารัก อันนี้จะเป็นวาล์วนะคะ ในการ หมุนน้ำ ส่วนตัวนี้นะคะ ฟังก์ชันอะครบมากทุกคนครบจริงๆ ก็คือให้ดูเลย มีทั้งเขียงนะทุกคนมีทั้งเขียง และตัวนี้ก็คือไว้ล้างผักล้างปลาล้างจานหรือแบบว่าแช่ช้อนแช่น้ำอันนี้ก็คือล้างผักในการสะเด็ดน้ำนะทุกคน ในการสะเด็ดน้ำก็คือจะ work มากตัวนี้ แล้วก็มีที่ล้างแก้วไปให้ด้วย ไม่ได้ที่ล้างแก้วอย่างเดียวนะทุกคน มีช่องเสียบมีดด้วยจ้ะ มีช่องเสียบมีดไปด้วยเลย นี่เป็นการใช้งานที่ง่ายมากทุกคนแบบคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนตัวนี้อะราคาแบบว่า ไม่ได้แรงนะทุกคน อันนี้เป็นก๊อกนะคะ ก๊อกสามารถดึงไปได้รอบอ่างเลยนะ สามารถดึงไปได้รอบอ่างเลย ตัวนี้หมุนได้จ้าหมุนได้ไปได้หมดเลย สามารถพาหัวก๊อกของเราไปได้หมดเลย อันนี้จะเป็นการปรับน้ำนะทุกคน อันนี้จะเป็นน้ำธรรมดา อันนี้จะเป็น นี้มีสองปุ่ม ตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจะฉีด จะฉีดลงทุกคนดูหัวก๊อกเลยนี่ อันนี้คือหัวก๊อกนะจ๊ะ ฟังก์ชันครบจบในเซตเดียวพร้อมติดตั้งนะทุกคน แบบว่าซื้อไปคือใช้งานติดตั้งได้เลยไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าอุปกรณ์ครบจบจ้ะและใครนะคะที่สนใจซิงค์ตัวนี้ของเรานะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของเราเดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ และลืมไปเลยว่าตัวนี้นะคะเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะคะทุกคนบอกเลยว่าการใช้งานคือเลิศมากแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ